ระเบิดสีชมพูของจอมมารบูรุนแรงมาก แต่ทั้งสองคนก็ปลอดภัยดี โกเทนคูดก็ส่งมิสไซล์ม่องเท่งลงไปใส่บูเป็นชุดๆ จนพิกโกโร่ต้องตะโกนห้าม คิดจะทำลายโลกให้เละหรือไง แม้จะไม่มีใครรอด แต่อย่าลืมสิว่ายังมีดราก้อนบอลกระจายอยู่ทั่วโลกนะ ขืนทำลายไปแม้แต่ลูกเดียว โลกก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมไม่ได้อีกแล้ว โกเทนคูดก็หยุดมือ บูก็โผล่ขึ้นมาจากพื้นดินสภาพสะบักสะบอม ความโกรธปรากฏขึ้นที่ใบหน้า แม้ดูเหมือนว่าจอมมารบูจะไม่เป็นอะไรมาก แต่ด้านจิตใจน่าจะอ่อนแอลงบ้างแน่ๆ เป็นครั้งแรกของจอมมารบูที่ได้ต่อสู้กับคนเก่งอย่างโกเทนคูส จมูกของโกเทนคูสก็ยื่นแหลมออกมา ย่อตัวเองว่าแข็งแกร่งที่สุดในจักรวาล บูเห็นโกเทนคูสประมาทก็พุ่งเข้ามาเอาหัวโขกเข้าไป แล้วเข้าไปกอดจับหม่งโลก โกเทนคูสพุ่งขึ้นมาสภาพตอนนี้ก็ไม่ต่างจากบู บูพุ่งเข้ามาต่อยโกเทนคูสหลบสวนเข้าไป บูถลายลงไปชนตึกรามบ้านช่องพังพินาศ บูหลบโกเทนคูสที่พุ่งเข้ามาใช้แขนยางยืดจับโกเทนคูสดึงเข้ามากอดจนเขาหายใจไม่ออก โกเทนคูสก็กัดบูซะเลย เขาก็สลัดหลุดพุ่งเอาหัวชน แต่ไม่โดนจนพุ่งไปหยุดที่ตึก บูก็พุ่งเข้ามาซ้ำ โกเทนคูดโมโหพุ่งเข้าไปเตะบูอ้าปากปล่อยพลังใส่จนตึกพังพินาศโกเทนคูดไม่เกรียม เขาก็อ้าปากปล่อยพลังคืน บูก็โดนเข้าไปบ้าง แล้วทั้งคู่ก็ซัดกันนัว โกเทนคูดเตรียมปิดจ็อบจะทำให้บูแหลกละเอียดเป็นผุยผงป่นปี้ไม่มีชิ้นดี ตายซะ แต่ร่างซุปเปอร์ไซย่า3ดันหายไปซะก่อนอ้าว โกเทนคูดในร่างปกติทำหน้าเลิ่กลั่กใส่จอมมารบู แผลบูหายดีแล้ว โกเทนคูดก็ค่อยๆย่องเดินจากไป จากนั้นก็หัวเราะกลบเกลื่อน เมื่อโกคูเห็นดังนั้นก็เร่งให้ท่านปู่ไคโอชินเร่งมือหน่อย พลังรวมร่างของพวกตัวจิ๋วลดลงแล้ว แบบนี้ต้องโดนฆ่าแน่ๆ ปู่ก็บอกให้ไปได้แล้ว จริงๆ พิธีเสร็จไปตั้งนานแล้ว เสร็จตั้งแต่ 5 นาทีที่แล้วแล้ว ต้องรอให้คับขันก่อนแล้วค่อยไปสิถึงจะเร้าใจกว่า บูเดินเข้ามาหาโกเทนคูด โกเทนคูดก็ใช้ท่า Super Ghost Kamikaze Attack ปล่อยผีน้อยออกมา 8 ตัว ผีน้อยทั้ง 8 ก็พุ่งไปโจมตี บูก็สูดลม ปล่อยลมออกมาเป่าผีน้อยกระเด็นไปชนกันเองจนระเบิดตูมตาม โกเทนคูดก็ใช้จังหวะนี้เผ่นหนีดีกว่า แต่บูก็ยิงทำลายก้อนหินดักหน้าเอาไว้ โกฮังถามว่าต้องทำยังไงถึงจะข้ามขีดจำกัดและเป็นนักรบที่แกร่งที่สุดได้ ปู่ก็ตอบว่าเจ้าก็แปลงร่างเป็นซุปเปอร์อะไรสักอย่างออกจะบ่อย ก็ใช้วิธีแบบนั้นนั่นแหละ แค่ตั้งจิตให้ดี โกฮังก็ลองดู เบ่งพลังออกมาจนปู่ปลิว คิปิโตะ ชินและโกคูตะลึง พลังของโกฮังสร้างแรงลมได้มหาศาล คิบิโตะจะอาสาไปส่งโกฮังที่โลกเพียงลำพัง ไปกันเยอะก็คงเป็นตัวถ่วงเปล่าๆ โกคูเข้ามาร่ำลาลูกชาย ขอโทษนะโกฮัง พ่อเป็นคนของโลกหน้าไปแล้ว ถึงอยากจะไปด้วย แต่ก็ไปไม่ได้ ก็อยากไปดูใกล้ๆนะ ว่าลูกแข็งแกร่งขึ้นแค่ไหน พ่อคงไม่มีโอกาสได้เจอลูกอีก จนกว่าลูกจะมาที่โลกหน้า สู้เขานะ จัดการจอมมารบูให้ได้ โกฮังก็ขอกอดพ่อที ลาก่อนทั้งคู่ก็กดไลค์ให้ โกฮังก็หายไปพร้อมกับคิบิโตะ ปู่ก็บ่นว่าเจ้านั่นลืมมาขอบคุณคนที่พยายามสุดๆแบบข้าได้ยังไง เมื่อมายังโลกโกฮังก็ขอร้องให้คิบิโตะช่วยเปลี่ยนชุดเป็นแบบเดียวกับของคุณพ่อให้หน่อย โกฮังอยากสู้ด้วยชุดออกรบของคุณพ่อ คิบิโตะก็จัดให้ จากนั้นคิบิโตะก็ขอตัวข้าจะภาวนาให้นักรบผู้ยิ่งใหญ่ได้รับชัยชนะอยู่ที่โลกไคโอชินอันแสนไกลโพ้นก็แล้วกัน โกฮังก็พุ่งสู่สนามรบ โกเทนคูดโดนจอมมารบูเวียงไปชนกับหน้าผาจนร่างแยกออกจากกัน แย่ละสิ รวมร่างหายไปซะแล้ว จอมมารบูก็เดินเข้ามาหาเด็กทั้งสองอย่างใจเย็น โกฮังรีบมาช่วยเร็วเข้า แล้วตอนนี้ก็จบลง